ข้อ 6 อันนี้มันมีตัวแปร a อะค่ะ มีตัวแปร b a b อะไรวะเนี้ย มันคล้ายๆเรื่อง ไม่คล้าย ใช่เลยอะ ความต่อเนื่องนี่ไง นี่ความต่อเนื่อง เฮ้ย ความต่อเนื่อง เฮ้ย คอนเซ็ปต์ของความต่อเนื่องคือ ลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวา ใช่ป่ะ แล้วก็เท่ากับณค่าฟังก์ชัน แวะติดนึง เอาแวะติดนึง ความต่อเนื่อง แวะติดนึง ความต่อเนื่องนะคะ ลิมิตของ f(x) ทางซ้ายนะ ต้องเท่ากับลิมิตของ f(x) ทางขวา ทุกอย่างต้องเท่ากันให้หมด แล้วก็ต้องเท่ากับ f ณจุดนั้นนะ ณค่าฟังก์ชันนั้นคือ fc พี่เรียกว่า fc ทุกอย่างต้องเท่ากันหมดเลย ถ้าเท่ากันหมดเราจะบอกว่า f x ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c โอเคไหม อันนี้คือแวะให้ โอเคนะ แวะเสร็จแล้วนะ ต่อไปไหนไปดูดิ แปลว่าเขาจะต้องแบบให้แก้สมการหา a กับ b แน่ๆเลยอะ ถ้าฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง จงหานี่ไง จงหา f วงเล็บ a บวก b ก็คือเราต้องไปหา a กับ b มาให้ได้ก่อน วิธีการซูม สมการที่ 1 ข้างบนใช้เมื่อไหร่ x น้อยกว่า 0 เนี่ย แปลว่าเขาใช้กับ ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางลบนะ ทางลบก็คือเครื่องหมายน้อยกว่า แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการหาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางลบ อ่ะ ให้เลือกอันบนนะ ต่อไปอันกลางใช้เมื่อไหร่ อันกลางใช้เมื่อไหร่ อันกลางใช้เมื่อจะหาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางบวก เพราะอะไร นี่ เพราะ x มันชนะ 0 แปลว่าใช้หา x ทางบวกได้ ไม่พอ มันมีขีดข้างล่างด้วย มันมีขีดข้างล่าง ตรงนี้ ถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่า คือใช้กับอันนี้ แต่ถ้ามีขีดข้างล่างมีขีดข้างล่าง จะใช้กับ f 0 โอเคนะ และสุดท้ายเป็นสีม่วง ลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางขวา คือตัวนี้ นี่คือตัวนี้ ตัวนี้ x มันน้อยกว่า 1 ใช่ไหม แปลว่ามันก็คือ x เข้าใกล้ 1 อุ้ยทางซ้ายเดี๋ยวพูดผิดทางซ้ายอ่ะ เพราะว่ามันน้อยกว่า โอ้โห 3 อัน แสดงว่าอันกลางอ่ะใช้หาได้ 3 ตัว แล้วก็สุดท้ายอันล่างสุดค่ะ อันล่างสุดใช้หา ลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางบวกนะ มาจากตรงนี้เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็สุดท้ายเครื่องหมายขีดข้างล่างใช้หา f 1จบ 6 ตัว โอเคไหมคะ 6 ตัว 2 จุด 6 ตำแหน่ง จุดที่ 1 คือเลข 0 มีซ้ายมีขวา มีค่าฟังก์ชันนะ มีค่าฟังก์ชัน แล้วก็จุดที่ 2 คือเลข 1 มีค่า มีอีก 3 อ่ะ ซ้าย ขวา ณ ค่าฟังก์ชัน เป็น 6 ค่า เริ่ม อ่ะ เผื่อมีคนแคป อ่ะ บอกว่าให้เน้นแคป 3 2 1 แคป ไป เขาบอกว่าต่อเนื่องเนาะ งั้นพี่ทำที่เลข 0 ก่อนละกัน ที่ x เท่ากับ 0 นะคะ พี่ก็ต้องทำลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางซ้ายเนาะ จะต้องเท่ากับลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางขวา ทำไมเท่ากัน ก็โจทย์มันบอกว่าต่อเนื่องอะ โจทย์มันพูดมาว่าต่อเนื่อง แปลว่ามันจะต้องต่อเนื่องกันแน่ มันจะต้องเท่ากันแน่ๆ ซ้ายขวา ทางซ้ายเลือกใครนะ เมื่อกี้เนี้ย ทางซ้ายเลือกอันบน ทางซ้ายเลือกอันบน กลายเป็นลิมิต x ลิมิต x ส่วน x ลบ x กำลังสอง โอเคไหมคะ ทางซ้าย ทางขวาเลือกอันกลาง โอ้โห ยาวจังอะ ax กำลังสอง b ลบ a x แล้วก็ลบ b x ลบ1เอาล่ะ เกิดเป็นสมการขึ้นมา เราต้องแก้หาสมการให้ได้ อ่ะ พร้อม ซ้ายก็ทำของซ้ายลงมา ขวาก็ทำของขวา เอาซ้ายก่อน ซ้ายใช้เทคนิคดึงตัวร่วม ดึง x ออกไปเหลือ 1 ลบ x ถูกไหมคะ ทางซ้าย ถูกไหม ซ้ายก็ทำของซ้าย ทีนี้มันก็จะตัด ใช่ไหมคะ เหลือ ลิมิต 1 ส่วน 1 ลบ x เมื่อ x เข้าใกล้ 0 แทนค่า 0 เข้าไปได้แล้วทีนี้ แทนค่า 0 เข้าไปจะได้ 1 ซ้ายเสร็จแล้ว ขวา ขวา ขวาทำไงดีวะเนี่ย ขวา ขวา พี่กระจายตัวนี้ก่อนละกัน กระจาย x เข้าไปก่อน เป็นลิมิต x เข้าใกล้ 0 ทางบวก ax กำลังสอง bx ถูกป่ะ ใช่ไหม แล้วทีนี้ทำยังไงกับมันดี ทำยังไงกับมันดีนี่ พี่มองเห็นตัวนี้ พี่จะจับคู่อันนี้ คู่กับนี่ อันนี้คู่กับตัวนี้ พี่จะดึงตัวร่วมมัน ข้างล่างปิดไว้ก่อน x ลบ1นะ เท่ากับ ถ้าคู่นี้คู่กันเนี่ยถ้าก้อนนี้คู่กัน มันจะดึงตัวร่วม ax ได้ถูกต้องไหมคะ ดึง ax ได้ มันจะเหลือ x ลบ1ถูกต้องไหม ดึง a ออกไป ดึง a ออกไป ดึง x ออกไป เหลือ1ดึง x ไปตัวหนึ่งเหลือ x ลบ1ส่วนข้างหลัง ดึงใครได้ข้างหลัง ดึงบวก b ได้ มันมีเครื่องหมายบวกบวก b ดึงบวก b มาได้ x ลบ1มองเห็น something แล้ว พี่มองเห็น something แล้ว ว่ามันมีไอ้ก้อนนี้เหมือนกัน เห็นป่ะอ่ะมีคนถามอีกในใจ หนูตัดเลยได้ไหมคะ เนี่ย บางคนชอบเผลอตัด หนูตัดเลยได้ไหมคะ ตัดไม่ได้ มันติดเครื่องหมายบวกจำเลยเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าติดเครื่องหมายบวกลบ ตัดไม่ได้ ดึงตัวร่วมก่อน เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้0ดึง x ลบ1ออกไป เหลือ ax บวก b ข้อนี้ยาวแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันต้องเป็นบวกสิ มันต้องเป็นบวก เดี๋ยวนะ เฮ้ย มี something พี่ไม่ใช่ ลอกผิด ตรงนี้ เป็นลบ ตัด ตัด ตัดแล้ว ตัดแล้ว โอเคไหมคะ ตัดแล้วเหลืออะไรวะเนี่ย ขออนุญาตย่อ ตัดแล้ว ฝั่งขวา ฝั่งขวาจะเหลือลิมิต ax บวก b ถูกไหมคะ เมื่อ x เข้าใกล้0ทีนี้ก็แทน0เข้าไปได้แล้วดิ แทน0เข้าไปหาย เหลือ b แปลว่า b เท่ากับ1ได้มาแล้ว1ตัว ได้แล้ว ตึ๊ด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  ผ่าน ผ่าน ผ่านแหละ ทุกคนผ่าน ผ่าน ตรงนี้ใครผ่านกดปุ่มยกมือ ใครผ่านกดปุ่มยกมือ โอเคผ่าน พี่เชื่อว่าคนที่เรียนกับพี่ได้3ชั่วโมงอะแล้วชื่อเดิมๆต่อเนื่องกันทุกวันน่ะ แสดงว่าหนูอะโคตรจะตั้งใจเพื่อมาเอาข้อสอบจริงๆ พี่เชื่อ เพราะ3ชั่วโมงมันโหดมาก เป็นพี่พี่ก็อยู่ไม่ถึงนะ ถ้าเป็นพี่อะพี่ก็อยู่ไม่ถึง พี่ก็จะเป็นเหมือนธนา แวบๆมาแล้วก็ออกไป แวบๆมาแล้วก็ออกไป ต่อไป เมื่อกี้นี้พี่ทำที่ x เท่ากับ0ใช่ไหมคะ มันเหลืออีกตัวนึงอ่ะ มีที่ไหนอีก มีที่1อีกใช่ไหมเนี่ย อันนี้พี่ทำ x เท่ากับ0นี่ x เท่ากับ0ถูกปะ มันเหลือ1อีกที่หนึ่งนี่1 1เห็นปะ เพราะนั้นเราก็ต้องทำอีกที่หนึ่งด้วย ที่ x เท่ากับ1เนาะ เพราะว่าโจทย์มันบอกว่าต่อเนื่องเหมือนกันทำได้ ถ้าโจทย์พูดว่าต่อเนื่องทำได้ ที่ไหนก็ได้อะ เหมือนเดิม แปลว่า ลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางไหนก่อนก็ได้ทางขวา เท่ากับลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางซ้าย เหมือนกันต้องเท่ากัน ทางขวาเขียนรอไว้แล้วเมื่อกี้นี้ อันล่าง เอาอันล่างมาคิด มาจาก x บวก b เป็นลิมิต x บวก b กำลัง 2 แล้วก็ทางซ้ายสปอนเซอร์น้ำต้องเข้าเนาะ ทางซ้ายคืออันกลาง นี่อันกลางที่เราเขียนรอไว้เมื่อกี้นี้ ลอกได้ไหมวะ สวัสดีค่ะเบสเบส ลอกได้ไหมพี่ลอกได้ไหมอ่ะ พี่ขอ อนุญาตลอกมันเหมือนกัน ลอกเลย สวัสดีค่ะ คอร์สนี้รู้สึกว่าอลิสลาพรครีมอะคอร์สนี้ครีมเงียบๆนะ มาพี่แปะ มันเหมือนกัน แค่เปลี่ยนแค่ตรงเนี้ย เปลี่ยนแค่ข้างล่างเนี่ยค่ะ เปลี่ยนเป็น1พี่ทิพย์หนูไปนอนก่อนนะ โอเคค่ะ โอเค พรุ่งนี้ฉีดวัคซีน โอเคค่ะ ใช่มีได้ข่าวมีคนฉีดวัคซีน โอเคค่ะ Good night ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะทุกคน พรุ่งนี้ไม่ปิดคอร์สนะทุกคน พรุ่งนี้เจอกัน หนูเห็นประกาศพี่ใน IG ยังคะ พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ขยายเวลาคอร์ส พรุ่งนี้จบแคลคูลัสค่ะ 80 ข้อ หนูก็เหมือนกันแวซอ โอเคค่ะ แวซอ bye bye โอเค โอเค good night ครับ ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้เจอกัน bye bye มา ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย พี่ก๊อปมา x เข้าใกล้ 1 เหมือนเดิม ตื้อตุ้ง แต่ว่าแทนตัวนี้ แทน 1 ทางลบเนาะ ตัวเองก่อนแป๊บนึง ใช่ โอเค โอเค แล้วฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้เรารู้ b แล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้นี้ b เป็น 1 เนาะ ได้ลิมิตของ x บวก 1 กำลัง 2 เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางบวก ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แทนค่าได้เลย งั้นฝั่งเนี้ย ได้ 2 กำลัง 2 เป็น 4 เป็น 4 ฝั่งนู้นได้ 4 อีกฝั่งหนึ่ง b มันเป็น 1 ถูกไหม b เป็น 1 เนาะ ก็จะได้ 4 เท่ากับ x เป็น 1 เป็น a เป็น 1 เป็น 1 โอเค b เป็น 1 ได้ a บวก 1 ใช่ป่ะ โอเค แสดงว่า a เท่ากับ 3 โอเค ตรงนี้ ไฮไลท์ เสร็จแล้ว เมื่อย สรุป b เป็น 1 a เป็น 3 เอาแคป แคปไว้ก่อน แคป 3 2 1 แคปค่ะ เสร็จปั๊บ พอได้ a กับ b เสร็จแล้วค่ะ ได้เสร็จแล้วค่ะ เขาหาอะไรต่อคะ เขาหาตัวนี้ f วงเล็บ a บวก b ก็ต้อง f 1บวก3ถูกปะ กลายเป็น f 4เนาะ แปลว่าเอา4ไปแทนใน x อะ เอา4ไปแทนใน f แล้ว f มันมีให้เลือก3อัน จะแทนในใครวะเนี่ย ก็ดูเงื่อนไข 4 หมายความว่า x เป็น4ถูกต้องไหมคะ เงื่อนไข หมายความว่า x เท่ากับ4นะ แล้ว x เท่ากับ4มันมากกว่า1ใช่ไหม ถูกปะ คำสั่งบอกว่าถ้า x มากกว่า1ให้หนูเลือกอันล่างนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไปแทนในอันล่าง แทนใน4บวก b ทั้งหมดกำลังสอง แล้ว b ของเรามันคือ1กลายเป็น25โอเคนะคะ ปณิตาหนุ่ม ปณิดา นิดา หนูไม่ต้องเรียนแล้วแหละ หนูขึ้นมหาลัยไปเลย หนูอะได้25ตอบข้อ1ครับ ปี63ครับ โอเคไหมครับ แฮปปี้ไหมครับ